Tech it easy รู้ทันรู้ไว เข้าใจ Tech
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่มิ้งในช่วง Tech It Easy รู้ทันรู้ไวเข้าใจ Tech นะครับ วันนี้พี่มิ้งก็นำเรื่องราวดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเคล็ดลับในการเสียบปลั๊กที่ถูกต้องทั้งการเสียบปลั๊กโน้ตบุ๊กหรือว่าการใช้ปลั๊กพ่วงต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันยาวๆตรงนี้เลย พูดถึงการเสียบปลั๊กเนี่ยฮะหลายคนก็ชอบแซวพี่มิ้งว่าอารมณ์นี้เหมือนเสียบไม่กลัวเสียวนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าหลังจากที่ใช้โน้ตบุ๊กมาหลายตัวหลายรุ่นหลายเครื่องปัญหาหนึ่งที่เจออยู่เป็นประจำในการเสียบปลั๊กก็คือไฟมันแลบปั๊บออกมา เป็นปัญหาที่เจออยู่เป็นประจำกับโน้ตบุ๊กทุกรุ่นทุกยี่ห้อ เสียบกี่ครั้งไฟก็แลบอยู่เป็นประจำนะฮะ จนพี่มิ้งก็เสียวกลัวเครื่องจะพัง เพราะว่าไฟช็อต คิดไปคิดมานะพี่มิ้งก็เลยลองดูซิว่าเอ๊ะวิธีการเสียบที่เราทำเนี่ยเราทำยังไงบ้าง ลองนึกนึกตามภาพที่พี่มิ้งจะพูดให้ฟังนะครับ เริ่มต้น เราก็จะเอาสายอะแดปเตอร์เนี่ยเสียบเข้าที่ตัวเครื่องโน้ตบุ๊กก่อน จากนั้นก็เอาปลั๊กไอ้ที่เป็นตัวเสียบเนี่ยไปเสียบที่เต้ารับที่บ้าน หรือว่าปลั๊กพ่วงที่ทำงานก็แล้วแต่ แน่นอนนะครับ จังหวะเนี้ยพอเสียบปุ๊บไฟมันจะแลบแป๊บออกมาให้เรากลัวนะ จนช่วงหลังพี่มิ้งก็เลยต้องหาปลั๊กพ่วงมาช่วยแก้ปัญหานะฮะ พูดง่ายๆก็คือเสียบเข้ากับปลั๊กพ่วงให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยเอาไปเสียบที่เต้าไฟที่ผนัง แล้วความจริงก็ปรากฏนะฮะ เมื่อพี่มิ้งไปอ่านคู่มือการใช้โน้ตบุ๊กอย่างละเอียด อ่านไปก็พบว่าวิธีการที่จะเสียบให้ถูกต้องเนี่ยเขาบอกว่าในคู่มือเขาบอกว่าชัดเจนเลยฮะว่าการเสียบปลั๊กอะแดปเตอร์ของโน้ตบุ๊กที่ถูกต้องคือให้เสียบปลั๊กเข้ากับเต้ารับที่บ้านหรือที่ทำงานให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นค่อยเอาอีกด้านปลายอีกด้านหนึ่งเนี่ยมาเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊ก เรื่องที่เอามาเล่าให้ฟังกันวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าหลายคนอาจจะไม่รู้แต่พี่มิ้งก็เอามาแชร์มาเล่าให้ฟังนะฮะ อันนี้ก็เป็นการบอกว่า คู่มือที่ได้มาเป็นสิ่งที่สำคัญนะ หลายๆคนโดยเฉพาะพี่มิ้งเนี่ยเป็นมนุษย์ที่ไม่ค่อยชอบอ่านคู่มือที่มากับอุปกรณ์ ก็เลยทำให้หลายๆครั้งเราก็ใช้อุปกรณ์ได้ไม่ถูกต้องหรือได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นแนะนำว่ามีคู่มือก็ควรจะอ่าน หรือถ้าเขามี คิว อาร์ Code ให้ส่อง เราก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่ง การเสียบปลั๊กโน้ตบุ๊กที่ถูกต้องคือเอาตัวหัวหัวปลั๊กเสียบเนี่ยไปเสียบที่เต้าเสียบให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นค่อยเอาสายอีกด้านหนึ่งที่ใช้ในการเสียบโน้ตบุ๊กเนี่ยมาเสียบเข้ากับตัวเครื่องนะฮะ จากนั้นก็ค่อยใช้งานนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการเสียบที่ปลั๊กพ่วงก็ง่ายหน่อย เพราะว่าเราก็แค่เอาปลั๊กไปเสียบที่ปลั๊กพ่วงแล้วค่อยกดสวิตช์เปิด Open ขึ้นมานะฮะ ง่ายๆเพียงเท่านี้ก็จะทำให้ เราสามารถเสียบโน้ตบุ๊กแบบไม่มีไฟแลบแป๊บๆเหมือนที่เราเคยเจอนะครับ พอพูดถึงปลั๊กพ่วงแล้วนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าปลั๊กไฟที่ทุกบ้านต้องมีทุกคนต้องใช้เนี่ยหลายคนบอกว่าก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่กับการเสียบปลั๊กพ่วงตรงนี้ พี่มิ้งก็อยากจะบอกว่ามันสำคัญมากนะครับ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์เสี่ยงจากการ เสียบปลั๊กไฟที่ผิดมาตั้งแต่เด็กจำได้เลยเสียบปุ๊บมันดูดเราเหมือนกันตอนเด็กๆเลยเด็กมากๆเลยหรือแม้กระทั่งในงานคอมมาร์ตเองเนี่ยก็มีหลายๆบูธเขาใช้ปลั๊กพ่วงในการขยายเขาเรียกขยายระยะทางในการเสียบปลั๊กให้มันยาวขึ้นบางคนขยายไปขยายมาปรากฏว่าไฟมัน overload มันช็อตมันดับมันตัดไปก็ทำให้ต้องเสียเวลาไปตามช่างมาเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับพี่มิ้งจะมาพูดกับเรื่องเพิ่มเติมตรงนี้ตอนท้ายว่ามันก็มีเรื่องน่ารู้กับการเสียบปลั๊กไฟเหมือนกันที่เราควรจะรู้นะครับมีอยู่แปดข้อที่จะมาแนะนำเริ่มต้นกันที่หนึ่งนะฮะก็คือเสียบมากไปไม่ดีสำหรับการใช้ปลั๊กพ่วงคนส่วนใหญ่มักจะดูจำนวนว่าปลั๊กพ่วงที่เราซื้อมามีกี่ช่องแล้วก็เสียบเต็มจำนวนเช่นมีสี่ช่องก็เอาอุปกรณ์สี่ สี่ชิ้นมาเสียบลงไปในสี่ช่องโดยไม่ดูว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราเอามาเสียบเนี่ยมันใช้กำลังไฟเท่าไหร่เกินกว่าที่ปลั๊กรองรับไหมเพราะว่าปลั๊กแต่ละอันเนี่ยมันจะมีแม็กซิมัมในการรองรับ ระดับของไฟที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นที่ถูกต้องเนี่ยการเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟไฟเยอะๆเนี่ยเขาเขาไม่แนะนำให้เสียบในปลั๊กพ่วงนะฮะเขาแนะนำให้ทำปลั๊กต่างหากแยกออกมาแล้วก็มีสายดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สรุปก็คือต้องไม่เสียบมากเกินไปนะครับสอง เลือกใช้ปลั๊กไฟยี่ห้อที่ได้มาตรฐานอันนี้อาจจะเลือกยากนิดหนึ่งวิธีการดูก็ไปซื้อร้านที่เรามั่นใจว่าเอ้ยไม่ใช่ร้านที่โนเนมนะแล้วก็ลองปรึกษากับคนขายแน่นอนครับปลั๊กไฟที่ได้มาตรฐานราคาก็จะแพงกว่าแต่ก่อนที่จะชำระเงินอยากให้ดูสภาพดู body ดูวัสดุที่เขาใช้ทำนะฮะรวมถึงอ่านคู่มือที่มันอยู่ตรงข้างกล่องให้ละเอียดก่อนที่จะตัดตัดสินใจซื้อนะครับสามเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟเยอะกับการเสียบปลั๊กไฟถาวรอ่าหลายคนเนี่ยชอบเอา ตัวปลั๊กไฟเนี่ยเสียบอยู่ที่ปลั๊กพ่วงอยู่ตลอดเวลาซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าการเสียบเนี่ยถ้าเป็นอุปกรณ์พวกวิทยุหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังพอได้แต่ถ้าเป็นพวกตู้เย็นหรืออุปกรณ์ที่มันกินไฟสูงๆหรืออย่างเตารีดเนี่ยเขาไม่แนะนำให้เสียบคาเอาไว้จะใช้ค่อยเสียบแต่อย่างตู้เย็นเนี่ย เนื่องจากว่าเราต้องเปิดตลอดเวลาแต่ก็ไม่ควรจะเสียบต่อจากปลั๊กพ่วงเราควรจะทำปลั๊กไฟแยกต่างหากเพราะว่าอันเนี้ยมันใช้ไฟค่อนข้างสูงนะครับห้าไม่ต่อปลั๊กไฟซ้อนกันหลายชั้นคือบางคนเนี่ยพอสายไม่ถึงฉันก็เอาปลั๊กพ่วงอันที่หนึ่งไปเสียบต่อปลั๊กพ่วงอันที่สองอันที่สามอันที่สี่ซึ่งวิธีการแบบนี้อันตรายมากนะครับแนะนำว่าถ้าทำแบบชั่วคราวก็พอได้แต่ถ้าทำแบบถาวรอันนี้ไม่แนะนำนะครับหก ไม่ใช้ปลั๊กไฟที่เก่าหรือเสื่อมสภาพแล้วอย่าเสียดายเลยเพราะว่ามันอันตรายทั้งชีวิตและทรัพย์สินจริงๆเรื่องแบบนี้นะครับเจ็ดการเสียบปลั๊กไฟแน่นเนี่ยต้องดูว่ามันแน่นพอไหมบางทีเสียบไม่แน่นมันก็อาจจะมีการ spark หรือไฟฟ้าลัดวงจรได้นะครับและอันที่แปดนะครับไม่ใช้ปลั๊กไฟในบริเวณที่ชื้นแฉะนะครับอันนี้สำคัญเพราะว่าไฟฟืนไม่ชอบการเปียกน้ำนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำดีๆสำหรับการใช้ไฟปลั๊กไฟและการเสียบไฟให้ถูกต้องนั่นเองครับ
Tech it easy รู้ทันรู้ไว เข้าใจ Tech